ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ แม้จะมีเพียงแค่คู่เดียวสำหรับศึกฟุตบอลลีโวไทยลีกนัดกลางสัปดาห์นี้ครับแต่ก็เป็นเกมที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงครับเพราะจะเป็นการพบกันระหว่างแชมป์เก่าอย่างทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่จะเปิดลีโอสเตเดียมพบกับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดอดีตแชมป์ไทยลีก4สมัยครับและทั้งนี้ครับเกมนี้ครับเป็นเกมนัดตกค้างที่ถูกเลื่อนมาจากช่วงที่ทางด้านเดอะแรบบิทต้องบินไปแข่งขันที่ประเทศทางด้านเกาหลีใต้ฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีก 2021 รอบ 16 ทีมสุดท้ายกับชุนบุงฮุนไดมอเตอร์ที่ประเทศเกาหลีใต้และต้องกลับมากักตัวที่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ทั้งหมด 14 วันครับโดยที่ขนาดเกมนี้ครับจะแข่งขันกันในช่วงเย็นวันพุธที่ 13 ตุลาคมเวลา 18 นาฬิกาครับซึ่งจะยังไม่มีการเปิดให้แฟนบอลเข้าชมได้แต่อย่างใดทำให้ทุกสายตาต้องจับจ้องไปที่หน้าจอครับและทั้งนี้ครับเราขอพาทุกท่านไปพบกับความออเดอร์ก่อนทางด้านชมเกมซูเปอร์บิ๊กแมตช์ที่กันได้เลยครับกับบทความ5เหตุผลที่จะต้องไปดูเกม บีจี ปทุมยูไนเต็ดปะทะกับเมืองทองในศึกไทยลีกนัดกลางสัปดาห์ครับ โดยที่ขนาดเหตุผลแรกเลยครับก็คือทางด้านชำระหรือย้ำแค้นกันแน่ครับย้อนกลับไปเมื่อซีซั่นที่แล้วในศึกฟุตบอลไทยลีก1ทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดเกือบคว้าชัยแบบไร้พ่ายได้เป็นทีมที่3ในประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทยได้แล้วต่อจากเมืองทองยูไนเต็ดและทางด้านบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับหากเกมนัดสุดท้ายของฤดูกาลพวกเขาไม่แพ้ต่อกิเลนผยองด้วยสกอร์1-0 จากประตูชัยของทางด้านวิลเลียมพ็อกทำให้กระต่ายแก้วตกน้ำตาตกครับไม่สามารถสร้างประวัติศาสตร์ได้ที่ต้องการฉะนั้นครับเกมนัดตกค้างนัดนี้ครับจะถือเป็นเกมที่ BG หมายมั่นปั้นมือครับว่าจะต้องชำระแค้นต่อกิเลนผยองให้ได้ครับในขณะที่เหตุผลที่2ครับหากยังหวังแชมป์ BG ต้องแพ้ไม่ได้ครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับว่าทีมชั้นนำที่อยู่ในฐานะแชมป์เก่าอย่างทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดครับที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมาในปี 2019 และสร้างผลงานสุดมหัศจรรย์ในปี 2020 ที่ผ่านมาครับก่อนจะมีอาการแผ่วในซีซั่นนี้ครับเพราะแพ้ไปแล้ว2เกมจาก 5 นัดแรกครับซึ่งในขณะเกมนี้ครับพวกเขาจะแพ้ไม่ได้โดยเด็ดขาดครับหากคิดจะยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์เพราะหาก บีจี ปทุมยูไนเต็ดชนะได้ทั้ง2เกมนัดต่อค้างก็จะมีแต้มขึ้นไปเป็น 13 คะแนนและห่างจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเพียงแค่3แต้มเท่านั้นครับแต่ทั้งนี้ครับหากเกมนี้พวกเขาแพ้แล้วก็จะมีแค่7แต้มเหมือนเดิมและห่างจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่9แต้มเช่นเดิมครับซึ่งจะมีผลต่อความมั่นใจและความเชื่อมั่นรวมถึงบรรยากาศภายในทีมที่จะแย่ลงด้วยหากเกมนี้แพ้อีกนัดและนั่นก็จะหมายความว่าการป้องกันแชมป์ของพวกเขาจะยากขึ้นไปอีกครับโดยในขณะเหตุผลที่3ครับชี้ชะตาของทางด้านโอริโอวิดมานครับทั้งนี้ครับถูกวิจารณ์จากแฟนบอลเดอะแรบบิทจำนวนไม่น้อยเลยครับสำหรับการกลับมาคุมทัพอีกครั้งของทางด้านโอริโอวิดมานกุนซือชาวออสเตรเลียของทางด้าน บีจี ปทุมยูไนเต็ดตั้งแต่ช่วงต้นปีครับซึ่งท้ายที่สุดแล้วการพ่ายแพ้ถึง2เกมในบ้านติดต่อกันก็ทำให้ทางด้านวิดมานกลายเป็นหนึ่งในกุนซือตัวเต็งที่จะถูกไล่ออกเป็นรายต่อไปครับและทำให้แฟนบอลเรียกร้องการเปลี่ยนแปลงโดยมีแฟนบอลบางรายถึงกลับไปให้กับโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนกลับมาคุมทีมด้วยซ้ำครับและทั้งนี้ครับ หากยังอยากทำทีมต่อไปครับทางด้านวิดมันไม่มีทางเลือกมากนักครับนอกจากต้องพากระต่ายแก้วกลับมาเรือนรองและฟอร์มดีครั้งให้ได้แม้จะเขาจะต้องพบกับปัญหาเรื่องเงื่อนไขการจัดทีมมากมายโดยเฉพาะเรื่องการบาดเจ็บของนักเตะต่างชาติแต่นั่นก็ไม่ใช่ข้ออ้างสำหรับการพ่ายแพ้แต่อย่างใดในฐานะเฮดโค้ชครับโดยทั้งนี้ครับการเปิดบ้านพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนี้ถือเป็น1ใน3ของการเกมเลขของการชี้ชะตาตามมาด้วยการไปเยือนสุพรรณบุรี FC และเล่นในบ้านพบกับทรูแบงคอกยูไนเต็ดครับซึ่งหากเริ่มต้นด้วยความพ่ายแพ้ตั้งแต่เกมนี้ครับเราก็อาจจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทันทีหลังจบเกมนี้ก็เลยเป็นไปได้ครับในขณะที่เหตุผลที่4ครับล้ม BG เพื่อสร้างประวัติศาสตร์และลุ้นแชมป์อีกครั้งในรอบ5ปีครับในส่วนของทางด้านเมืองทองยูไนเต็ดแม้จะมีเรื่องราวนอกสนามเรื่องเงินเงินทองทองกับนักเตะบางรายให้สื่อพูดถึงแต่ผลงานในสนามของพวกเขาภายใต้การคุมทีมของมาริโอ ยูรอสกี้ต้องยอมรับว่าอย่างสวยงามและเอาตัวรอดได้อย่างยอดเยี่ยมครับโดยเฉพาะเกมล่าสุดที่กลับมาชนะขอนแก่นยูไนเต็ดไปได้3-1ครับโดยที่ขนาดเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมสำคัญของเมืองทองหากพวกเขายังอยากจะกลับมาอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์เพราะถ้าชนะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดได้จริงๆก็จะมีทั้งหมด12แต้มจาก7เกมและจะตามหลังทันทีจ่าฝูงอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเหลือแค่4แต้มเท่านั้นครับแถมยังจะสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมที่ทำให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดพ่ายแพ้คาบ้าน3เกมติดต่อกันเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรอีกด้วยแหละครับในขณะเหตุผลที่5ครับปรากฏการณ์เจอทีมเก่าครับโดยที่เป็นที่ตั้งด้านมหากรรมการเจอทีมเก่าที่เยอะมากๆของนักเตะ บีจี ปทุมยูไนเต็ดที่มีหลายคนเคยค้าแข้งอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดมาก่อนไม่ว่าจะเป็นทางด้านธีรศิลป์แดงดาสารัชอยู่เย็นเจนรบสัมภาวดีศิโรจทองปฐมพลเจริญรัตนพิรมฉัตรมงคลทองคีรีและทางด้านชิดชนกชัยแสนสุรินทร์ครับซึ่งเกมนัดสุดท้ายของปีที่แล้วมีเหตุการณ์ที่ถูกใบแดงของสารัชอยู่เย็นให้ได้กล่าวไว้ถึงกันด้วยในช่วงท้ายเกมครับแต่ทว่าในเกมนั้นครับจะไม่มีชื่อของทางด้านธีรศิลป์แดงดาอดีตตำนานของทางด้านกิเลนผยองได้ลงสนามแต่อย่างไรครับแต่ในเกมนี้มีโอกาสสูงที่จะได้เห็นธีรศิลป์แดงดาลงมาสนามเจอกับเมืองทองและจะกลายเป็นเกมแรกที่เขาใส่เสื้อทีมอื่นในไทยลีกพบกับทีมเก่าอย่างเมืองทองยูไนเต็ดครับซึ่งทั้งนี้ครับในสมัยที่ทางด้านเทพมุยอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดนั้นเขายิงประตู BG ได้ถึง10ประตูเลยทีเดียวต้องมาดูกันว่าหากย้ายสีเสื้อมันอยู่กับเดอะบิทแล้วเขาจะยิงประตูทีมเก่าจากไปเยี่ยงในตำนานได้หรือไม่ครับและสุดท้ายนี้ครับต้องขอขอบคุณเครดิตอย่างทางด้านเว็บไซต์ของฟุตบอลไทยหรือทางด้านคุณจรครับที่เขียนให้เหตุผลมาให้คุณผู้ชมได้รับฟังกันครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงานเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ